สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีผู้ชมทุกๆ ท่านครับผม วันนี้จะมาปามาดูลุงศรีใส่แหน่งนะครับ ลุงศรีก็อยู่ในเรือพุ้นครับ บนเรือพุ้นละ เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆ นะครับ ลุงศรีน่าจะมาก่อนหน้าผมนี่แล้วนะครับ ลุงศรีมาเจ๊าแล้วครับ
เจ๊าแล้ว
ลงกี่ผืนกี่นี่นะครับ
สาม
สามผืนนะครับ อันนี้ก๋ำลังใจ๋ก่อครับ หรือว่าใดครับ
ใส่แล้ว
ใส่แล้วเนาะ ลุงศรีน่าจะ
สามก้อแล้ว
กะ ไปครับ ศรีน่าจะใส่แถวๆ นะครับ นี่ขึ้นไปบนพุ้นนะครับ ไปครับลุง
ไหนปลาบู
เออ ปลาในกับปลาบูนะครับ ได้สามตั๋วแล้วนะครับเนาะ โอ้ มันมาเฮ้ยลุงศรีนะครับ ผายเองเลยนะครับ อันนี้เริ่มใจ๋ปิ๊กมาแล้วมันก่อครับ
บ่ได้ใจ๋ มันค้างโค
อ๋อ มันค้างขี้โค ค้างขี้หญ้า อันนี้ก็เดี๋ยวรอแหมสักกำนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยมาดูลุงศรีใจ๋แหน่งแหมกำนะครับ ใส่แหน่งนะครับ ตังอื่นนี่บ่แน่ใจ๋ว่าฮ้องเหมือนกั๋นก่อนะครับเนาะ คอมเมนต์มาได้นะครับท่านผู้ชมครับ บางตี้ก็ฮ้องน่าจะใส่มองนี่ก็ครับ คอมเมนต์มาได้นะครับเนาะ บางตี้ แต่ละตี้นี่ฮ้องจะบ่เหมือนกั๋นนะครับเนาะ แต่ตังบ้านผมเนาะ ตังเจียงฮายเพ่เปิ้นฮ้องใส่แหน่งนี่นะครับ ลุงศรีว่าเอาป๋าขังในกระชังนี่นะครับท่านผู้ชมครับ เพ่ครับลุงศรี นี่นะ เดี๋ยวให้ลุงศรีมาให้ดูดีกว่า กดลงไปมันได้ มันสามตั๋วแล้วครับเนาะ
ดูในน้องก่อน
คนหมานเนาะ
นี่
ดู โอ้ นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวลุงศรี ผมจะเห็นกันนี่
ครับ
อ่ะ นะครับท่านผู้ชมครับ ดู ป๋าใน ป๋าในตึงสองครับลุงศรี
ในสองตั๋ว ปลาบูตั๋ว
ป๋าในนะครับท่านผู้ชมครับ ดู โอ้ ตั๋วจะใหญ่เหรอนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนนะ ดู มันดิ้นนะครับ ดู มันนิ่งเนาะ
โอ้โห ออกตั๋วไปตีน
เออ นะครับ โอ้ มันๆ อ่ะ เอาลุงศรีครับ อ่ะ
สุดยอด
ศรีหมานไปละ สุดยอดอีกาเนาะ <laughs> ป๋าในก็มีนักเนาะลุงศรีเนาะ
นักป๋าใน
นี่นะ
โอ้
ขึ้นไปครับ ขึ้นไปก่อน ครับท่านผู้ชมครับก็
เดี๋ยวจับหูแล้วครับ เดี๋ยว
ครับ
จับหูเฮียครับ
แล้วลุงศรีจะไปแหมกำกี่โมง แหม
เดี๋ยวกัน
สักชั่วโมงเนี่ยกะ
ลุงไปกินข้าวเดี๋ยวโตกินข้าวตอนมาแม่งก็
ยังผมยังได้กินข้าวเตื้อ
เดี๋ยวก็กินข้าวพอดีกันเดี๋ยวนี้มันกี่โมง
โอเคครับ เดี๋ยวนี้สักเตี่ยงเนี่ย
ดู ก็ธรรมดาสิเนี่ย
ลุงศรีมาแต่เจ้าแล้วเนาะ
เดี๋ยวไปใจ เดี๋ยวลงไปใจแน่ง
ฮะ
เดี๋ยวลงไปใจแน่ง
เอาผมลงไปตัวอี
เออ
โค <laughs> ผมพายที่จ้างนะ
ฮะ
ผมพายเรือที่จ้างนะ
เออลุงนี่แหละจะไปอะตัวไป
ก็เออเอาลูกสีว่าอ๋อ
ฟังแล้วบอกเป็นแล้วไอ้บอกคมนั่นนี่
<laughs> วนอยู่ฮะนะ เดี๋ยวให้ลุงสีขึ้นมาก่อนนะครับ
บอกคมมาละ วันไปเวียนมา
เนาะ
เนี่ยนี่เห็นนี่มันไม่ดีใจข้ามไปใส่พูดนะ
โอ้ <laughs> หมื่น
ไม่เห็น
เดี๋ยวก่อน
มันก็จะไม่จะได้ไง
มันตรงเนี้ยเนาะ
ก็นี่ ไม่อยู่
เดี๋ยวพักเดี๋ยวให้ลุงสีพักกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ไปใจ
ใช่จะแน่
แหน่งด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
พอกัน ไป
ไป
ไปพูดไหนนี่
ตากี่เส้นนี่ครับลุงสี
นี่4 เซน 5 เซนนี่ก็
นี่นะ
นี่ป่า
ตาไงตาอันเนี้ยเนาะ
มันนั่น8 เซน นี่ มอง
มอง
ทำไม
ครับ ครับนี่ก็ ลุงสีก็จะไปใจ แหน่งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปใส่นั่นมาแล้วกัน
ได้เวลาละ ตะกี้ก็ไปใส่หนูไปดูลุงสีใส่หนูนะครับ เดี๋ยว หมาแน่นอน
เป็นเน็ต
ลุงสีจะไปทางไหนก่อนครับ
นี่กัน
ไปพูดกันกะ
ไป
ผมมาลงแล้วนะต้องลงผมมาลงนะครับ
มาลงไหม มาลงไหม
<laughs> กลัว กลัว
หัว
ว่ายน้ำว่ายน้ำวะพายเรือจ้างครับ
ไว้
เดี๋ยวเฮ้อ ลุงสี พายไปแล้วก็เดี๋ยวผมอยู่บนบก
อันปัจจัยลูกน้ำอิงเนี่ย
เนาะ
ถูกต้อง ลูกนี่ลูกน้ำอิงลูกน้ำเพลินนั่นนะ
ลุงสีลุงน้ำเพื่อ
สู้
สู้ๆมันๆนะครับ
ๆ
ลุงสีเริ่มตั้งแต่ไหนนะกะ
ฮะ
เริ่มตั้งแต่เนี่ยกะ
ได้กันตั้งแต่นี้กันไปพูด
ไหนรักหันครับ หน้าลุงสีอะนะ
แม่น ก็สองลังสองดังสามดังใส่วันนี้
อ๋อ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลอง ลุ้นดูนะครับ ผมซูมเอาดีกว่า ดูว่าจะได้ก่อนนะครับ มีดิ้นมั้งก่อนลุงสี
ฮะ
มีดิ้นมั้งก่อน
มีดิ้นแล้วเด็ด
เดี๋ยวไปอยู่ ตรงเพดีกว่านะครับ มาดิ้นมาเดินสักอย่างกะ ลุงศรีว่ายังมีอาการเตือนนะครับ ลุงศรีก็ใจ๋มาเรื่อยๆ นะครับ รู้สึกว่าจะติดหน้านี้นะครับ หน้านี้ตวง ก็จะให้หนังสิ
น้ำเกิ่งเด้อ
ความว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวหาน้ำก่อนเด้อ
ดีน้ำมันลึกครับ ดีน้ำมันลึก <laughs> ลุงศรีอาบน้ำมาแลงเหมาะ ลุงศรีวิดน้ำก่อน ฮะ นะครับ ติดนี่ตวงนี่ ติดต้นนี้ตวงเนาะ นะครับ ตี้มันดิ้นดิ้นดิ้นนะครับ เดี๋ยวหื้อลุงศรีมาเอา ลุงศรี <laughs> วิดน้ำออกก่อน ตวง ป๋าขาว
ป๋าเติม
ป๋าเติมครับ
ติดหางกันนะ
ลุงศรีว่าป๋าเติมนะครับเนี่ย
เติม
เอาง่ายอยู่เนาะ
ง่ายเหรอ ลุงโมโหเหรอ
ต๋ามันใหญ่
นี่
ป๋าเติม
หนึ่งแต้ม
ตั๋วแรก มัน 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 รอบนี้ <laughs> มัน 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 มัน
แต่
ตังหน้านี่แหมตวงนี่ ตังหน้านี่ป๋าขาว นี่แหมตวงนี่ ป๋าหยังฮะลุงศรี ขาว
ขาวก่ะ เพียนก่ะนี่
ตะเพียนก่ะ
ตะเพียน นี่
ตะเพียนตั๋วตี้สอง มัน มัน ปุ้นหนิมสิ่งเนี่ยลุงศรี
นี่
โอ้ เนี่ยครับ นี่แหมตวง
ปลานิล
ปลานิล
ใช่ นออินนิล นี่
ปลานิล ปลานิล
นี่
เออว่ะ เออ ไข่หมู โอ้ เนี่ยเขา
ใช่แม่งนะ
มันใส่ทางใดหัวน่ะ ฮะ เอาใส่จานนี่เนาะ
ใส่หมูวันนี่ใส่แม่งเนาะ
ของยากแท้ ใส่เบ็ดหมกนี่ ป๋านี่ละเอียดแน่นอนจริงๆ เนาะ ให้กินดีกำแล้วเนี่ย ป๋ามีป๋านิล ป๋าใน ป๋าไหนนะ
ใส่เบ็ดไปห่างเลยเด้
กะ
นี่
ตัวที่สาม มัน
ใส่เบ็ดเป็นล็อกเข
เนาะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะเอากัน
ได้ปลานิลหั้นตวงแล้วนะครับ
ทอดกันแน่นอนนี่เนาะ
เนาะ
มันอยู่พอแดงอยู่พอติดกันเหมือนนั่นนะ
ละไว้กำเดียวได้ละ 3 ชั่วโมง
ว่า ปวดแดงปลึงเนี่ย
กินอยากใส่ออกได้กันเนาะ หมดป๋าเนี่ยนะเนาะ
วางแล้ว วางแหแล้ว
นี่นะ ตัวที่สี่
วางนะ นี่
ตกพอดี
วันเห็น
ฮะ วันแฮม
นี่
นี่ สี่แต้ม ไอ้ป่านนี้มันดิ้นเหมือนแฮงได้ลุงศรีเนี่ย
เหมือน
มันเมินแล้วไปมันเหรอ
ร่วมอะ เหมือนล่ำ
โอ้ ติด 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 ปุ้น ปุ้น ปุ้น
ขนาดใส่พักแล้วนะนี่นะ
ติด ปุ้นนะครับ ปุ้น ปุ้นนะครับ ออกปุ้นละ เออ นะฮะ อาจารย์มาแล้ว อันนี้ชีวิตคนบ้านนอกมาแล้วนะครับ <laughs> อาจารย์ อาจารย์มาจากไขมู้นนะ อ้อมนะครับ ครับผม ไอ้อุ๋ย กับอาจารย์ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ชีวิตคนบ้านนอกก็มาละนะครับ ได้หั้นแหมตวงแล้วนะครับ ป๋าหยังลุงศรี
นิลเนาะ
ปลานิล เฮ้ย เอ๊ะ น้องนิลนี่นักได้แต่เว้ย
ไอ้นิลเลย
นี่คือน้องนิล โอ้ นี่ เป๊ะ เป๊ะ ปลานิลนักนะครับ ตั้งแต่ ปลานิลนี่สามตั๋วแล้วน้องศรีเนาะ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับเนาะ แต่มันได้แห้งได้
นี่
นี่ เก็บแต้มไปเรื่อยๆ ใจ๋มันผูกเต็มกระสอบละ <laughs> ลุงศรี
โอ้ ไม่ใจ้เตื้อก็ดี
เนาะ โอ้ ถ้ามันติดที ติดทีแข็งกั๋นเนาะ ติดแฮงลงไป เป๋นปลานิลนะครับ เออ มันก่อลุงศรี ปลานิลก่อ
ใจ้
ปลาหยังครับ
ปลาสด ปลานิล
อ๋อ ถ่ายไก๋นะครับ หมูจานก็
นึกว่ามันจะนักเหมือนต้องขึ้นมาปลา
มันนักเนาะ ตึกไหนลุงศรีเนี่ยกะ
พอละมองเงาเนี่ยปลาเนี่ย
นี่นะครับ เป๋นปลาส้มเนาะลุงศรีเนาะ โอ้ มันได้หลายตั๋วเนาะ
มันนั่นยังได้อะ จะหลายตั๋วนะเนี่ยนะ
กะ เหมาะกับแป๋งปลาส้มเนี่ย ได้เพิ่มไปแหมตวงแล้ว ตั๋วตี้อย่างนี้ ห้า หก แล้วกั๋นเนาะลุงศรีเนาะ เออ อีกหนึ่งแต้ม เก็บไป
เก็บไปอย่าให้เสีย
เนาะ พอมีติดตังใดแหม มีดิ้นแหมก่อ วันนี้ไอ้บ่าวมาแล้วนะครับ ของชีวิตคนบ้านนอก อาจารย์สวัสดีครับ เว้ย สวัสดีครับ <laughs> ไม่เอาหากันนะครับเนาะ เดี๋ยวอาจารย์มาดูลุงศรีใส่หนูนะครับ บึดติดตามได้นะครับท่านผู้ชมครับ ติดตาม
สีนี้ครับ
ช่องชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ดูลุงศรีใส่หนู
ไว้ข้างเดียว มือเพิ่งหนึ่งบ่ว่าง
เห็นได้ข้างหน้าก็
ห่างครับไอ้
ฮะ
ติดห่าง
หมอนี่กี่เก็บเหล้าอยู่ก้า
นั่นนะครับ
โอ้ หนอย้ายเพ้อเริ่มใจกะ
นะครับ
กี่ใส่ปุ้น
แม่นครับ
แม่นหมด
ครับ
โอ้
ใส่บะเจ้งนะนี่นะ
กุ้มกับใจแหน่งแน่หนูใจกะ
ลุงศรีผ่านร้อนได้ป่ะครับ วันนั้นปิ๊กบ้านเนี่ยตี้เป็นเตี้ยงวันนู้นครับ
วันนั้นลุงยังใจยามมา
ไปครับลุงศรีนั่น
มาไม่ต้องมันใจมันตายง่าย
เดี๋ยวให้ปุ้นทำตัวแล้วนะครับ
เนี่ย นี่น่าจะนั่งสามคนสบาย
สามคนได้
สามคนนี่จบแน่นอนครับ
อันนั้นคนที่สามจะไปดิ้นเนี่ย
คนที่สามมา ห้ามหายใจแฮง
อันนี้
หายใจดังได้
นี่ก็บ่มา วิมาไปซื้อเรืออีกอะ บ่มา มันหมูเข้าแหละ
ไป เดี๋ยวขึ้นไปฝั่งปุ้นนะครับ
โอ้ น่าเลย
ดึบบึดไปฮอลุงศรีใจ๊หนู
ครับ
ก่ำลังตื่นใจ้ก้านี่
แม่นแล้ว นอนมันค่ำ
เอ๊ะ
ตั้งสองคนสบายมากเนาะ
สองสามคนนะ
ฮะ
เดี๋ยวสองสามคนนะ
ไอ้เวียดเขามาครับ
ไอ้มันได้ทวงไง
ติดอันนั้นนี่อะ ได้ยินว่ากำแรกว่าจะถามมาก็ครับ ว่าไอ้ไก่มาอีกครับ
อุ้ย แล้วก็แบกหลัวไปอะ เฮ้ย มีหลัว
ตรงข้างตางนี่มีอยู่ครับ
เออ เบิดไอ้ลองตั้งแมงจอนบ่
อ๋อ
เม็ดอยู่หมู่
<laughs> เนาะ
กลัวผม
มันมีปิ้งป๋าแมลงเนี่ย เอาเกลือมาแล้วนะ
โอ้ เข้าบ่ได้นี่
อ๋อ เข้าบ่ได้มา
เออ ถ้าแน่งมาเนาะ เข้าบ่ได้มาเนอะ
ตึงได้แน่นอนนะครับ
โอ้ สุดยอด ประตูก็สองตัวเนาะ อุ้มกินอ่ะ
วันนั้นใส่ไหนก็พนาอะไรครับ
อะไร
อ๋อ
ตรงอันนั่นกะ ตรงเอ็กไง
ใส่มาเจ๊งมันมีคนพายเลยยาก วันนั้นใส่สีกะ
บุตรอาจารย์ลงไทยก็
ไหน
เนี่ยก็
เออกดทุกเนี่ย เอามาชุดเดียว
ไปว่าตะกี้ ลุงสีพ่อมกำแล้ว
เนาะ
เรือเต็มแน่มัน
เอามาชุดเดียว
นี่น้ำบงเนี่ย กูลงแล้วกัน
ลุงสี ลุงสีเรือน้ำเต็มเรือเขี้ยม
เอาไปแคมป์มันก็ปะเลิศกัน
มันเบาได้เนาะ
เหรอ
เรือยาง
ดีดีนะมันอยู่ข้างฝั่งนะครับอยู่กลางฝั่งนี่มีเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวบุยลงพายเพื่อ
ปัดส่งปัดสิ่งเดี๋ยวผมก็จะ
วนอยู่ฮะเนาะ
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดออกแล้ว ไปเตียวกันยัง
ก็ตะกี้อาจารย์ทำมาตั้งเพศครับ
นี่ไงสวนปาล์มไง
อ๋อ
ตรงข้างสวนปาล์มไง
ไกลกว่านะครับเนาะ
ผมว่าแก้มแก้มมั่ว
จะเต่ากันนะเดี๋ยว
พอๆกันนะครับ
ลูกสีกันมาทางไหนนี่
มาเนี่ย
รู้สึกมาตั้งนี้ครับ
เดินเข้าทางไหน
ผมเข้าตะแก้วครับ
อ๋อใต้แก้ว
มึงเคยเตียวเตียวเนี่ยกัน
ถึงใต้แก้วถ้าไปก็ง่ายอยู่
ครับ
พูดกับขึ้นถนนนี่เลยเนาะ
ครับ เพิ่งรู้สีปิกมาตอนแต่เนาะ
นี่ จ้าเนี่ยเดินนี่กันนี่
เนาะ
มานี่ วันนี้หมูจังได้เป็นจังได้
ถ้าใจห้อนนี่มีเรือครับ <laughs> นั่นเนาะ
กินลงไปเตะตัวลุง กินลงไปตัวถ้าปั๊บปากกดละ กิบหยอกวับวับ
ก็เดี๋ยวหน่อยนะครับ
มึงจะปาดแน่งอย่างเดียว จะอมได้นะ เจ็บแน่งอย่างเดียว
มาฮักเงืองไหมครับปันเองอย่างเดียวเนาะ
ปาดแน่งอย่างเดียว เดี๋ยวซื้อไหม ลงทุนอย่างเดียว
หมดตึกหัน
ปุ่นใจแล้วกัน
คุณยังได้ใจด้วยครับ
มาเนี่ย
หนึ่งแก้
ดินจะแห้งเนาะ
หินหลวง
นี่หนู
นี่
นี่เหรอ
ครับ อันนี้ลุงศรีก็ไปใจปิ๊กมาแล้วนะครับ สีเป็นไงบ้างครับ สียก เอาปลาใส่แล้วกะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อ ลุงศรียกให้ผมกำเนาะ
เดี๋ยวก่อน ว่างเถอะ
ว่างเตื้อเหมาะ
ยัง
เอาน้ำออกก่อนนะเหมาะ เดี๋ยวผมยกก็ได้ เอา ดู โอ้ ไหนนี่มันอินดีเนาะ นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ หลายโลแล้วเนี่ยลุงศรีเนี่ย เนาะ มัน
เออ สายของมันนั่นนะ เตะไว้
ครับ อันนี้ก็ตังชีวิตคนบ้านนอกก็ปิ๊กกันแล้วนะครับผม มาดูผลงานของลุงศรีนะครับ ศรีไหนดูแล้ว นะครับ ลุงศรีใส่แน่ง
เอ้ย โอ้ ไม่เนาะ
แดดฮ้อนเนาะ นะครับ เดี๋ยวลุงศรีอีกกำ นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ถือว่าได้เลยนะน้องศรีเนาะ
ได้ละ
เนาะ
วันนี้ยังบ่ได้แท้เลยนะ
วันนี้ได้ โอ้ วันนี้ได้น้อยเดียวอยู่กะ ลุงศรีว่ายังได้น้อยเดียวอยู่ครับ ก็ถือว่าได้นักอยู่นะครับเนาะ ตัวเจ็ดใหญ่เจ็ดใหญ่หลายโลอยู่เนาะลุงศรีเนาะ
หลายโล
ลุงศรีโอ้ มันๆ ครับ
วันนี้ได้น้อย
เนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็สองคนลุงศรีก็จะปิ๊กแล้วนะครับ
ครับผม
ครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะไปที่ไหนก็ฝากรับชมกับน้องศรีเนาะ
ครับผม
ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ครับ